สบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้บัดเทื่อได้แกงหรือบัดเทื่อได้ต้ม รอบก่อนนี่ผมพาพี่น้องมาหาได้แต่หนอ เพราะว่าหนอยาวครับ ได้ได้หนอนั่งดินไปแกง หรือว่าไปต้มกินกับแจ่วกับป่น เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักนะครับผมในเมืองอุบล น้ำล้นฝั่งเด้ล่องลอยของน้ำล้นฝั่ง ไปเบิ่งว่าบัดเทื่อเฮาได้ หนอนั่งดินนะ พอได้ไปแกงหรือว่าไปต้มเบิ่งนะฮะ เป็นห้วยเฮาข้ามห้วยมาน้ำกระซำเครื่องแข้งเนี่ยแหละนะครับเบิ่งร่องรอยเมื่อคืนนี่ฝนตกนะฮะน้ำที่มัน ล้นทะลักขึ้นมาหิมห้วยครับพี่เด้ พี่ครับ น้ำที่มันล้นขึ้นมาหอดพี่เด้หอดพี่นะฮะ ซึ่งนี่คือกอหน่อไม้นะครับ นี่คือกอหน่อไม้ กอหน่อไม้เดี๋ยวเราสิไปหาเบิ่งว่า มันสิ พอได้แกงบ่นะครับผมหรือว่าพอได้ต้มบ่ มื้อนี้ อยากได้หน่อนางดินน่ะนะ <laughs> แต่ว่าได้หน่อใดเราก็เอาล่ะเนาะนะครับอืมได้หน่อหยังก็เอาบ่ว่าแต่หน่อนางดินหรือว่าหน่อใหญ่แล้วนะครับ ส่วนมากหน่อไม้สิออกอยู่ อยู่หิมกอเด้อครับ ส่วนมากสิออกอยู่หิมจะบ่ออกอยู่กลางกอนะฮะอืม เอา เอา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  โอ้ยของอีหยังเนาะ น้ำหลายหลายเอาพี่น้อง นี่เด้นี่เด้ อ่า นี่เด้นี่เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยน้ำกระไหล เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่น้องเห็นบ่ นี่นอหนึ่ง แล้วกันนี่ แต่ว่ามันยังเป็นกระดองกระแดงอยู่นะครับ เป็น มันเพิ่งเถิกฝนพี่น้องเพิ่งเถิกฝน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่ามันสิได้บ่นะครับมันสิแข็งบ่คันแข็งเราก็บ่เอาครับ กำลังครับกำลังพอดี แกงได้ แกงได้แกงได้จึงเอาไปแต่งเอาหมานละนอหนึ่งครับ สิบ่ได้พ่อแกงบ่ ร่องรอยของน้ำท่วมครับ เมื่อคืนนี่มันเป็นน้ำที่ไหลบ่ทันครับน้ำที่ไหลบ่ทัน เดี๋ยวมาเบิ่ง เห็นบ่ นี่หนอหนึ่ง ครับ แล้วก็ นี่เล่มเอาเนาะพี่น้องเนาะ เล่มเอา พอได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวจังมา ติดตามมันสิได้พอแกงบ่ครับ ค่อยๆเล่มเอาน้อยๆก็เอา เอาไว้ก่อน <laughs> สิบ่แล้วแรง เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อยู่ในเนี่ย นี่ก็ได้อยู่ดอก ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่ แกงแซ่บอยู่เด้หน่อไม้ตัวหัวปีครับ ใส่น้ำยะนางขุ่นๆ เฮ้ย ได้อยู่ โอ้ยฮ้อนเอาพี่น้อง สะสมไว้ สะสมไว้ เห็นปะ ฮ้อนอีพี่น้องเอ้ย จริงๆแล้ว การมาหาหน่อไม้นี่นะครับ เขาต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าบูทครับเพื่อป้องกันการขีดข่วนของหนามหนามมันหลายแต่ว่าผมก็มาแบบง่ายๆนี่แหละ <laughs> มาแบบง่ายๆ <coughs> มาแบบง่ายๆมาแบบมักง่าย จริงๆแล้วมันต้องป้องกัน เอามาเบิ่ง ในส่วนของ นี่ละนะครับเห็นบ่ จะเห็นอยู่นะฮะ จะมีนอเนี่ยเต่าเนี่ยครับ มีนอเนี่ยเต่าเนี่ย นี่แหละ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกรอบหนึงก็สิน่าสิได้ได้ถ้วยหนึงอยู่ดอกครับน่าสิได้ถ้วยหนึงอยู่ เนี่ย น่าสิได้ถ้วยหนึงอยู่ดอก น่าจะได้ถ้วยหนึงอยู่ เอาใหม่ ฝนผึ่งมาฝนผึ่งมาเทื่อสองเทื่อครับ ยังอีกดนสิได้กินหน่อไม้ครับยังอีกดนยังอีกดนพอได้แกงอยู่ กันดูหาอยู่หากินกับพอได้กินอยู่ดอกครับทั้งน้ำทั้งตอนถ้วยหนึ่งพอดีกินคาบเดียว กินคาบเดียวพอดีอิ่มฮะขันจงไปอุ่นคาบต่อไปแบบเป็นไล่ต่างเด้ เดี๋ยวมาชมกันครับ ไป เมื่อละพี่น้องบัดนี้เมื่อยพอดีเมื่อย เกือบบ่แล้ว <laughs> แล้วอยู่ดอกแล้วอยู่ หน่อไม้ไหมหน่อไม้ตั้งหัวปีมันแกงแสบอยู่ดอกครับแกงแสบ ใครแต่ว่าบ่มียุ่งล่ะ <laughs> ไปเมื่อ เมื่อเมื่อหน้าจังมาใหม่